สวัสดีครับพี่น้อง นะครับต่อในคลิปนี้นะครับกับที่ บิ๊กซีโรงภาพยนตร์ บิ๊กซีกาฬสินธุ์ครับนี่ศูนย์อาหารศูนย์อาหารตรงนี้ก็เป็นจุดที่นั่งรอ จะเข้าไปชมภาพยนตร์นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ เอ็ม วี พี คายอ้อนะครับ ยางถามแล้วมีแต่คายอ้อ คือ จะนั่ง ทานอาหารรอบ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงรอบแรก สิบเอ็ดโมงแล้วก็มารอบ เที่ยงสี่สิบเต็มครับ รอบเมื่อกี้บ่ายโมงยี่สิบก็เต็มตอนนี้เต็มไปถึงบ่ายสามครับ รอบนั้นเต็มฮอดบ่ายสามผมไปถามเมื่อกี้ เหลือสี่โมงขึ้นไปก็มาเรื่อยๆ เป็นปรากฏการณ์ที่แบบ น่าทึ่งครับดีใจนำผู้สร้างเนาะ ศูนย์อาหารก็บอกว่าขายของดีนะครับขายของดีเมื่อวานก็มัน งั้นเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งอีกนะครับ ตรงหน้าจุดขายตั๋ว
มาแต่เที่ยงพุ่น
เบิ่งเรื่องหยังครับ
คายอ้อค่ะ
มาตะเทียงได้รอบไหน
รอบบ่ายสามค่ะ
บ่ายสาม คนเต็ม เบิ่ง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 ถ้าเบิ่งนั่นกันบ่ายสามหมดละ เอออันนี้อายกล้องนะ <laughs> เออเอาเข้าไปแต่แต่ไปดูอย่าปิดตาเด้อ บ่กลัวดอกอย่าไปปิดตา
ยังกดนั่งเบิ่งข้างหลังกันก็เลยจะ
เออนั่นแม่นแม่นปิดก็เปิดให้เบิ่งตา เออบ่ไอ้ไอ้ที่เป็นหยังคือฮู้ว่าต้องปิดตาเพียงได้ยินสปอยจากไสเพื่อนพูดให้ฟังหรือตามที่โซเชียลเพิ่นปล่อย
โซเชียล
บ่เบิ่งตามต่อต่อตามเฟซตามนี่แม่นบ่ ก็ก็มี teaser ออกมา ว่า เดี๋ยวเข้าไป อย่าหลงห้อง
ไม่ดูที่ก็ผิด
นี่ อืม คายอ้อ นะครับ นี่ดูเรื่องอะไรครับ คายอ้อบ่ เออรอบใดนี่ คายอ้อคายอ้อครับเอาเต็มเต็มเต็มแล้วต้องรอรอบ นะครับ บ่ายสามเลยครับนี่ ถ้าผมมาสิซื้อบัตรสิไปหาลูกมาเบิ่งกันต่อสองเทื่อก็เอาให้เพิ่นเข้าก่อนนั่น รอบเที่ยงออกมายังเนาะว่าจะถามความรู้สึกที่รอบเที่ยงเที่ยงเพิ่นเข้าไปเบิ่งอันนี้ดูเรื่องอะไรครับ จะดูเรื่องอะไร
อ๋อนี่เหรอ
อ่าคายอ้อเห็นเคาน์เตอร์เพิ่นบอกว่ามันเหลือรอบบ่ายสามบ่ายสองเต็มแล้ว ครับ เมื่อวานนี่พวกผมไปที่ขอนแก่นไปเซ็นทรัลแล้วก็ไปแฟรี่เต็มคือกันครับเมื่อนี้ทีมงานอ่านักแสดงไปที่อุดร
เต็มเหมือนกัน นี่ที่นี่เจ็ดที่เลยครับผม
ป๊าดขอบคุณคุณพี่
ครับผม
จากไสครับเนี่ย
จากน้องสีครับน้องสี
น้องกรุงศรี
ครับผม
เกียรติที่ขอบคุณเป็น เอฟ ซี สาวน้อยบ่
แมนแมนแมนครับ
ขอบ
เอฟซีเลยครับผมบอสโจบอสโจ
ขอบคุณ ขอบคุณไอ้ไส้
ครับผม
ซอยกันคนอีสานบ้านเฮาสร้างหนัง
ได้ได้ได้ครับขออนุญาตสรุปเลยนะครับเด้อลงเฟซน้ำเด้อลงเฟซน้ำเด้อ
นะครับ ครับผม อืม
ครับ
อ่าขอบคุณในนามทีมงานของบอสโจสาวน้อยขอบคุณพี่จากอ่าน้องกรุงศรี
น้องสีครับผมน้องสี
เจ็ดที่นั่ง
เจ็ดที่นั่งครับเจ็ดที่นั่ง
ได้รอบบ่ายสาม
แมนแมนแมนสบายสาม
ขอบคุณครับ
บ่ายสองเครื่องเต็มครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
บ่ายสองยี่สิบเต็ม
ทีมงานคายอ้อจากใจคายอ้อครับขอบคุณครับมายังมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมุมนี่มันยังน้อนี่มุมนี่เบิ้งแล้วบ่ครับนี่หรือรอเขาเบิ้งรอรอใช่ไหมครับรอบรอบไหนครับคายอ้อสุดยอดคายอ้อครับโอ้เมื่อวานเพิ่นมากาฬสินธุ์เฮาคนก็หลายแต่เมื่อวานนี่ผมไปเก็บภาพที่ขอนแก่นไปขอนแก่นวันนี้ทีมงานในนักแสดงศิลปินไปที่อุดรแต่กาฬสินธุ์เฮาก็บ่แพ้ไผคือกันล่ะเต็มทุกรอบครับขอบคุณขอบคุณทีมงานจากอ่า เอฟ ซี จากกาฬสินธุ์นะครับนี่มุมนั้นเฮ็ดหยังเนาะนี่ไปถามเบิ่งมุมนี้กันมุมนี้ทำอะไรกันเนาะนี่โอ้กำลังตกลงกันคายอ้อบ่เนี่ยว้าสุดยอดมากี่คนครับสิบเอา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 ได้รอบกี่โมงบ่ายสามเอานางเหรียญถาแม่มาจากไหนครับ
จากยังตลาด
ย่างตลาดเฮาย่างตลาดมันใกล้สารคามกับกาฬสินธุ์เฮาเลยเลือกมานี่เนาะครับสารคามกันแน่นทุกรอบ
บ่ค่ะ
แม่น
นี่ได้บ่ายสาม
ไม่มาแตะโดนเติมแล้วบ่
มา มาถึงบ่ายโมงนี่
โอ้บ่ายโมงบัดนี้รอบบ่ายสองเต็ม
ค่ะ
ผู้ใดอยากเบิ่งแม่หรือลูก ลูกอยากเบิ่ง อย่าปิดตานะคะ เอาคิดว่าหนูหนูหนูคิดว่าเป็นหนังแนวไหน แนวหนังผีหรือยังไง ที่ที่มาดูอ่ะ
ก็ไม่เชิงหนังผี
บ่รู้รู้เรื่องแบบคายอ้อนี่จากไหนทางสื่อโซเชียลทางไหนที่เขาโปรโมท
โทรศัพท์ TikTok เลย
อ่าดูจากตอตออืมอ่าไอ้บ้าวนี่อย่าย่านเด้อนี่ได้บ่ายสามติครับ
แม่นค่ะ
ผมผมมาแต่เช้าเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่สิบเอ็ดโมงคนเต็มตั้งแต่รอบสิบเอ็ดโมงแหมมันวันหยุดพร้อมเนาะเอามื้อนี้เฮามาลุ้นกับทีมผู้สร้างว่าสามสิบล้านจะได้ไหมเมื่อวานได้ยี่สิบแล้ว
ได้นะเพราะว่าเด็กก็สนใจ
เอ้ยผมผมยังงงนะครับว่าเด็กน้อยคือสนใจเอ้า
แต่ว่าขนาดเราเออขนาดหนังมันสิต้องรุ่นนี้
มันต้องรุ่นเฮานี่แหมวะสี่สิบอัพห้าสิบสามสิบสี่เอ้านี่เอาเหมือนแม่ว่าแหละเป็นหยังเด็กน้อยทำไมเด็กๆเนี่ยน้องๆทำไม
อันนี้ร้านเนี่ย
เอ่อหลานใช่ไหมอ่าที่ป้าบ่
ใหญ่
ที่ยายพามาเนี่ยปกติแล้วมันต้องเป็นหนังรุ่นแบบคำว่าคายอ้อหนูรู้จักคายอ้อไหมไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันเป็นหนังลี้ลับ
หมอลำ
นะ
ครูหมอลำ
แมนใช่ครูหมอลำแต่ทีนี้คนหนึ่งจะไปทำผิดครูหมอลำก็เลยต้องกลายเป็นเป็นครูหมอลำเนี่ยที่เป็นผีน่ะมาลงโทษประมาณนั้นอันนี้สปอยแต่จะออกมาตื่นเต้นระทึกยังไงก็ค่อยมาดูแสดงว่าเด็กน้อยเนาะคุณแม่เด็กน้อยสิเข้าใจว่าเป็นหนังผีลี้ลับอาถรรพ์เนาะเพิ่นเลยมาอยากมาเบิ่งแบบนี้อยู่ทุกโรงนี่ครับจังสารคามก็มีแต่นักเรียนน่ะตอนแรกผมยังเข้าใจว่าเออบอสโจสร้างหนังก็ไปไปประชาสัมพันธ์ที่โรงเรียนไผสิมาเบิ่งซั่นน่ะผมว่าแต่สุดท้ายเนี่ยถือว่าโซเชียลมันเข้าถึงเร็วเนาะบ่ายสามพุ่นไปนั่งเรียนศูนย์อาหารก่อนก็ได้อีกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวบ่โดนหรอกครับเอาพี่น้องจากปากนะครับน้องๆนักเรียนที่จะเข้ามาเอาสาเหตุที่เพิ่นมาเบิ่งเอาขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมได้นะทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ